อีกเรื่องหนึ่งครับมาติดตามกันในตอนนี้ครับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
ตอนนี้หน่วยงานต่างๆออกมารณรงค์ให้ข้อมูลต่างๆทั้งเรื่องของการไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้น
ค่ะ
นะครับผู้ที่รับยังไม่เคยรับวัคซีน
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงเรื่องของการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า หลังจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาตอนนี้มีคนถามกันว่าวัคซีนยังจำเป็นบ่พี่กุ้ง
ค่ะจำเป็น
ครับ
อ่าจำเป็นค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของนะคะการฉีดเข้าไปแล้วจริงๆเวลาที่ได้รับเชื้อเข้ามานี่มันป้องกันเรื่องของอาการป่วยหนักได้ดีเลยทีเดียวนะคะสังเกตจากคนรอบข้างนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนหูจักหรือว่าบุคคลทั่วไปเพิ่นก็มาเว้านะคะถอดบทเรียนสู่ฟังแล้วว่ามันมีความจำเป็นนะคะซึ่งนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลเพิ่นก็เชิญชวนให้ไปฉีดคือกันนะคะที่นี่ฉีดปีละเข็มนำนะคะคุณผู้ชมควบคู่ไปกับไข้หวัดใหญ่นำนะคะเพราะว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเนื่องนะคะต่อเชื้อไวรัสได้หลายขึ้นช่วยป้องกันการติดเชื้อหากได้รับเชื้อในอนาคตแต่ต้องใส่เวลาระยะหนึ่งหลังฉีดวัคซีนร่างกายจึงจะสร้างภูมิคุ้มกันได้ขึ้นมาสามารถลดการแพร่ระบาดและก็ลดอาการรุนแรงของโรคได้ลดอาการเสียชีวิตได้ดังนั้นค่ะวัคซีนก็ถือว่ายังเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะซอยควบคุมการระบาดของโรคและก็ซอยป้องกันให้ผู้ที่นะคะติดโรคนี่แหละปลอดภัยจากโรคได้นะคะซึ่งภาพรวมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไทยตั้งแต่ฉีดเข็มแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยฉีดวัคซีนในภาพรวมแล้วตอนนี้อยู่ที่นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบหก โดสนะคะการรณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มแรกจนถึงหนึ่งร้อยล้านโดสนะคะใส่เวลาสิบเดือนซึ่งถือว่ารวดเร็วแห้งและก็มีข้อมูลวิจัยยืนยันว่าการฉีดวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดสดังกล่าวนะคะสามารถที่จะป้องกันการเสียชีวิตได้เกือบ ห้าแสน คนแม้ว่าโควิด สิบเก้า จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะคะก็บ่ได้หมายถึงการย่ามใจได้ว่าการใช้ชีวิตประจำวันการฉีดวัคซีนก็ยังคงมีความจำเป็นในการป้องกันชีวิตและก็ผู้ที่รับวัคซีนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะนั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือดูๆเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเองและก็คนรอบข้างนั่นเองค่ะ